สวัสดีเจ้า วันนี้สรอยป่าสักรีวิว เฮาจะพามาชมผักอินทรีย์ปางงุ้นสีเขียวนะเจ้า อยู่ด้านหลังนี่เลยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะพาไปดูทีละอย่างเนาะ
ตัวนี้เป็นมินิคอสนะคะ อันนี้จะเป็นมินิคอสนะเจ้า ได้รอบ 45 วัน โลละ 100 บาท รวมส่งเจ้าพี่น้อย วันนี้ตัดส่งลูกค้าตามออเดอร์ ได้รอบตัดแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า อันนี้ศูนย์วิสาหกิจผักปลอดภัยปางงุ้นสีเขียว วันนี้จะเป็นรอบตัดผักสลัดของเฮานะเจ้า วันนี้สมาชิกก็มาช่วยกันตัดผัก ลูกค้าที่สนใจผักสลัดก็สั่งออเดอร์มาได้นะเจ้า วันนี้ก็จะมีมินิคอส เรดโอ๊ก กรีนโอ๊กนะเจ้า ผักสลัดในสวนของเฮาอ่ะจะปลูกแบบอินทรีย์นะเจ้า ก็จะบ่มีสารเคมีใดๆ ทั้งสิ้น ถ้าลูกค้าสนใจที่จะมาที่สวน มาแอ่วที่สวนก็มาได้นะเจ้า พิกัดสวนอยู่ที่บ้านป่างุ่น ตำบลสลอย อำเภอวังชิ้นนะเจ้า ทางขึ้นอ่างแม่อางนะเจ้า จากทางหลวงมาประมาณ 300 เมตร ประมาณนั้นนะเจ้า เดี๋ยวเราจะดูพี่ๆ เขาล้างผักนะเจ้าเนาะ
ขั้นตอนการล้างผักนะเจ้า
ต้องประมาณสองน้ำเลย ถ้าน้ำเดียวมันบ่สะอาด ต้องประมาณสองรอบ ต้องมาคัดสองคน
เจ้า
แรก เปิดคัด เพื่อความสะอาดนะครับ ใครได้กินผักสะอาดแน่นอน นี่ครับ
นะเจ้า แพ็คสลัดส่งลูกค้า เฮาก็จะมีถุง จะมีถุงละครึ่งโล แล้วก็ 1 โลนะเจ้า น้ำ สำหรับลูกค้าที่อยากจะมาแอ่วสวนก็เชิญได้เลยนะเจ้า ช่วงนี้ตัดแล้วจากหั้นก็จะเป๋นประมาณป๋ายเดือนนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวสักวันตี้ 1 ตี้ 2 ทางกลุ่มก็จะลงผักใหม่ เรียบร้อยนะเจ้า จะเป๋นตราสัญลักษณ์ของกลุ่มวิสาหนะเจ้า ถุงนี้จะอยู่ราคาที่ 50 บาท ครึ่งกิโลนะเจ้า